ชัยภูมิค่ะ
เพราะกรรมการนี่ก็สิอยากได้เนาะนาง
ไหว้พระเสร็จแล้ว
คือบ่มีเสียงว่าแจ๊กกี้
ไม่มี
อ้ายแหม เป็นเมื่อยเป็นเป็นเมื่อยเป็นจังไหนบุเป็นหันใจบ่ฮอดท้อง
ดีแล้วเจ้าพ่อไข่ ผู้ข่อยเป็นไข่เป็นหวัดเบิดทุกคน
บ่ไข้แต่ว่าอ้ายเมื่อยอ้ายเพลีย
ชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยิน ได้ยินว่าเครื่องเสียงเบิกอหย่างสักอย่างนี่แหละตอนประชุม
เบิกสามแสน
ได้ยินว่า
สามสตี้พี่กายเบิกเป็นล้าน
พุ่นเจ็ดแสนพุ่น
เสียงจากเพลงของการแสดงสดทีมงานหมอลำร่วมสมัย
บ้านสรุปว่าบ้านหยังแท้นี่บ้านโน้นสำรานบ่
เอิ้นว่าบ้านโน้นภาษาคนติดปากเขาเอิ้นว่าบ้านงิ้วบ้านโน้น
บ้านโน้นซื่อๆบ้านโน้นบ้านหิวบ้านหิวคือจังเขามาล่ำอยู่
ถ้าถ้าซื้อเดิมเดิมน่ะโนนสูงสะอาด วัดวัดวัดโนนสูงสะอาดแต่ว่าบ้านน่ะเขาเอิ้นติดปากกันว่าบ้านโน้น
นอน วัดโนนสูงสะอาด บ้านโน้นบ้านโน้น
คนสิรู้เออบ้านโน้น
บ้านโน้นซื่อๆ
บ้านงิ้วบ้านโน้น
บ้านงิ้วนี่เขาเคยมาล่ำมันบ่
แมนปีที่แล้ว
ปีปีเออจะมาคอยบ้านเนี่ยคือคือจัง
บ้านงิ้วบ้านโน้นเขาเอิ้น
คือจังลึงบ้านนี่แท้สนอก
บ้านงิ้วบ้านโน้นให้ว่าบ้านโน้นซื้อบ่ต้องไปสะอาดบ่ต้องไปสูงอย่างมาบ้านโน้น
มาเด้อพี่น้องบ้านงิ้วบ้านโน้นบ้านโน้นบ่สะอาดเป็นบ่
บ้านโน้น
บ้านโน้น
ถ้าโน้นถ้าสะอาดต้องมีสูงพร้อมโน้นสูงสะอาด เข้าใจวะ
อำบ้านเดียวคือได้แยกหลายซื่อ
บ่แม่นหลายซื้อคนเอิ้นบ่ถือ
บ้านโน้นแถวนี้เขาเอิ้นบ้านโน้นแต่ว่าเขาจับจี
บ้านโน้นซื่อๆก็พอ
พี เอส มาบ้านบ้านโนนสูงสะอาด
แม่น
โอ้
วัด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 บ้านโนนสูงสะอาด
วัดบ้านโนนสูงสะอาดพี่น้องผู้ใดสิมาเบิ่งว่าน้ำใจเกินร้อย อ่าวัดบ้านโนนสูงสะอาดนะคะ จี พี เอส มาเลย เรียบร้อยแล้วเมื่อนี้ตาเอา อยู่ในเต้นเศร้าเงาอยู่ ยากอยู่นี่ เบิกอีกแค่หามือ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไปยังตวน ผู้ใดอยู่ร้าน เปิดร้านอยู่แล้วพี่น้องแจ็คกี้เปิดร้านอยู่มาอุดหนุนเด้อ มาอุดหนุนหน่อยนะคะเปิดร้านอยู่เร็วพ่อพ่อแม่แม่ใครสนใจจะสั่งข้าวให้ลูกเต้าหรือว่า น้องๆพี่ๆหมอลำหรือว่าแฟนคลับ แบบ พระเอกนางเอกก็ได้นะผมน้องแจ็คก็น้องสัน มามีข้าวไข่เจียว แล้วก็มีกะเพรา กะเพราหมูสับเหมือนเดิมนะคะเมี่ยงหลายหลายเลยว่าได้เปิดไฟพี่น้อง ไม่มันถึงเด้อมื้อนี้เด้อบ้านโนนสูงสะอาด ไอ้กล่องอยู่เต้นส่วนตัวที่กล้อง ป้าที่โท
ไม่ยัง
ไม่ได้อยู่กล้องส่วนตัวโอเต้นส่วนตัวแท้
บ้านน้อยบ้านน้อย
อ๋อ
มีบ้านน้อย
เสียงหน้าหน่อยบ่
เป็นงานน้อย
เสียงหน้าหน่อยค่อยอาย เออนอนเอ็ดเลดอยู่ในเต็นท์บ่ได้เด้เปิดร้านอยู่เด้อครับพี่น้องมาเด้อมาอุดหนุน อีจามบอกพี่น้องมาอุดหนุนซื้อข้าวซื้อน้ำดู
มาเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเป็นเลี้ยงเขาวจ้ำแล้วก็ได้
เอาเขาบ่เว้าอีก
เอา
หัวหน้าเฮ็ดคลิปหยังก่อนมื้อหนึ่ง
เฮ็ดคลิปท่วง ท่วงเขา
พวกมาแบกของบ่
เออแบกของ สิบ่ให้ขี่รถบัสปะนะ
<laughs> เป็นหยังก็บ่ให้ขี่
ว่าไปเฮ็ดงานให้แจ็คกี้ปะนะเลยบ่ให้ขี่รถบัส
มึงก็มาไปขนอันขนอุปกรณ์ฉากอิหยังลงรถซอยเพิ่นกัน ฮะ
อืม ไปบายแล้วเขาบ่ให้บายเขาย้านมันหัก
บ่ เสียบขนเสียบหยังกันซอยเพิ่นบ่ายซอยเพิ่นอยู่นั่นบ่
บายอยู่
เฮ็ดอยู่อย่างอยู่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่
ตายแล้วบัดนี้หัวหน้าบ่ให้สิบ่ให้ขึ้นรถบัสแล้วมึงบ่ยากดอกกูสิเอาเสือกขาวเส้นใหญ่ๆมัดมึงใส่ ดากรถแกไปวนๆๆๆไปเลยเนาะเอาแบบนั้นเนาะ ตายตายหัวหน้าสิบ่อีจามขึ้นรถบัสแล้วบัดนี้